รู้ไหมครับว่ามีวัตถุอะไรบ้างที่หล่อลงไปในเรซินกับอีพ็อกซี่ไม่ได้ คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผม AMK Resin นะครับ วันนี้ก็จะมีเกร็ดความรู้ดีๆเรื่องหนึ่งอยากจะมาฝากกับเพื่อนๆคนทำงานเรซินนะครับ กับหัวข้อที่ว่ามีวัตถุอะไรบ้างนะครับที่ไม่สามารถหล่อลงไปในเรซินและอีพ็อกซี่ได้ นะครับผมซึ่งมันน่าสนใจมากนะครับโอเคผมขออนุญาตขมวดหัวข้อไว้เป็น2หัวข้อหลักๆและกันที่เราเจอกันบ่อยๆนะครับ หัวข้อที่1นะครับสิ่งที่ไม่สามารถหล่อลงไปใน เรซินและอีพ็อกซี่ได้ก็คือ วัตถุที่มีองค์ประกอบของน้ำไขมันหรือน้ำมันเป็นองค์ประกอบอยู่ในหมวดของของสดเช่นอะไรบ้างครับเช่นใบไม้ดอกไม้ผลไม้อาหารสดนะครับผมรวมถึงพวกปลาพวกชิ้นเนื้อที่เราอยากจะหล่อเก็บไว้เงี้ยเป็นงานอาร์ตหรือว่างานสวยๆพวกนี้ไม่สามารถหล่อได้ดีในงานเรซินและอีพ็อกซี่ได้เลยจริงๆแล้วเหตุผลที่ทำงานหล่อกับของสดที่มีน้ำมีไขมันน้ำมันไม่ได้นะเพราะว่าทั้งเรซินและอีพ็อกซี่เมื่อเขาเซตตัวนะครับผมเขาจะเกิดความร้อนความอุ่นความร้อนนั่นเองในอีพ็อกซี่เกรดหล่อหนาๆอย่างเงี้ยนะครับผมเขาทำอุณหภูมิอยู่ประมาณสัก 50-60 องศาถ้าเป็นเกรดที่หล่อบางแต่ว่ามาทำงานหล่อหนาหรือเกรด UP เรซินเงี้ย นะครับทำตั้งแต่ 60 90 หรือบางชิ้นไปถึง100 องศาเลยก็มีนั่นหมายความว่า ไอ้เจ้าความร้อนนี่แหละครับที่ไม่สามารถทำให้ของสดนะครับของที่มีน้ำเป็นองค์ประกอบเนี้ยคงสภาพได้ เช่นถ้าเป็นดอกไม้หรือใบไม้เมื่อหล่อลงไปแล้วเนี่ยจะเกิดสภาพของการแปรสภาพอย่างนึงคือเริ่มเหี่ยวเฉานะครับเริ่มโดนความร้อนจนเฉาแม้กระทั่งตัวผลไม้เองในการหล่อนะครับผมก็จะเริ่มมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันเริ่มไม่สดละมันเริ่มเป็นของกึ่งๆเน่าแล้วเริ่มเฟะขึ้นมาแล้วนะครับหรือผลไม้บางชนิดเมื่อเจอความร้อนในระดับหนึ่งมีการเขาเรียกว่าทะลักตัวเองออกมาด้วยซ้ำส่วนพวกของสดเช่นเนื้อปลาพวกนี้ที่มีองค์ประกอบของน้ำนะครับผมเขาจะนะครับเกิดปฏิกิริยาในการที่คายน้ำออกมาผิวสัมผัสในบางส่วนเขาจะเกิดรอยแคลกนะครับแล้วก็มีคายน้ำมันออกมาบางส่วนงานก็อาจจะไม่สวยและที่สำคัญเมื่อเขาเริ่มเกิดความร้อนนะครับในบางชิ้นงานเองนะครับจะเกิดอาการ เขาเรียกว่าดีดเพื่อจะดันอากาศออกนะครับงานบางงานเองอาจมีอาการเขาเรียกว่าการโก่งงอได้เช่นเดียวกันนะครับ ข้อที่2ตัวที่หล่อได้ไม่ดีอีกชิ้นหนึ่งก็คือ กลุ่มของที่มีรูพุนในเนื้อเยอะครับที่มีรูอากาศหรือว่ารูพุนเช่นอะไรครับเช่น ขนมคุกกี้นะครับผม ท่อนไม้นะครับผมหรือเครื่องปั้นดินเผาหรืองานดินเก่าๆนะครับไม่ได้ในขณะที่เรซินอีพ็อกซี่เกิดความร้อนตัวเขาเองถ้าเกิดความร้อนสูงมากๆเขาก็เกิดฟองในเนื้อด้ายอยู่แล้วนะครับแต่ว่าที่มากกว่านั้นก็คือของที่มีรูพรุนอยู่ข้างในเมื่อเกิดความร้อนเขาจะกระแทกหรือดันอากาศออกมาดังนั้นถ้าจะหล่องานประเภทพวกนี้ประเภทพวกที่มีรูพรุนข้างในเยอะๆจะเอาอีพ็อกซี่หรือเรซินมาเคลือบผิวมันก่อนหนึ่งรอบแล้วค่อยหล่ออีกทีเพื่อกันการดันอากาศออกมานะครับจะดีที่สุดทีนี้พอเข้าใจนะครับพอเป็นไอเดียนะว่าอะไรบ้างที่ไม่เหมาะในการหล่อกับเรซินและอีพ็อกซี่นะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ฝาก ถามข้อมูลมาช่องคอมเมนต์ได้นะครับถ้าเกิดสนใจอยากถามขึ้นมานะครับภายใต้ช่องคอมเมนต์ตรงนี้นะครับว่าอยากจะทราบข้อมูลอะไรนะครับเราก็จะได้นำเสนอข้อมูลต่างๆแล้วเอาข้อมูลต่างๆที่เพื่อนอยากรู้เนี่ยมาช่วยตอบมาช่วยคลี่คลายหรือเอามาสร้างงานต่างๆที่เพื่อนๆอยากได้นะครับฝากนิดนึงนะครับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะ อบรมความรู้ต่างๆนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้แท็กทั้ง ช่องคอมเมนต์นี้ทั้งผ่านทางช่อง Facebook และ LINE ได้นะครับเรามีบริการในการที่ สอนให้กับเพื่อนๆได้เรียนรู้ในการทำงานขั้นพื้นฐานของมันเพื่อไปสร้างอาชีพได้นะครับผม ก็นะครับผมคลิปต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวฝากติดตามไว้นะครับว่า ลุงเอจะมีเรื่องราวอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆคนทำงานเรซินบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้เองก็ขอลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมนะกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยคลิปนี้ จบแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม